ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกทุกท่านทุกทุกคนครับผมพอกับผมในช่องออิงครับผมพี่น้อง ครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้เนาะพี่น้องผมก็สิพาพี่น้องไปรับชมบรรยากาศข้างบ่อตกปลากระพงครับ อ่าใส่ก็สิมีประมาณ สองโลขึ้นนะไปงวดนี้ ผมสิพาพี่น้องไปรับชมบรรยากาศเนาะ
เขาพูดคำนี้ คนที่ได้ยิน รู้ การที่เขาพูดออกมาว่าออกเสียงไม่ชัด และมันก็กลายกลายเป็นว่าที่เด็ด
อุ้ย ใส่สามสี่โลขึ้นครับ สำหรับอุปกรณ์มื้อนี้ก็มีแต่อันใหญ่ๆครับปลากับปลายางตัวใหญ่มื้อนี้
พร้อมยัง เอาแล้วตีเลยครับ หัวใจเด้อครับ เฮ้ย เฮ้ย ข้างหน้ามันไม่ใช่แล้ว อะไรกันเนี่ย
เออเดือดขนาด ขึ้นไปขึ้นนะครับ เยี่ย
เข้าไปใกล้ครับเป็นอันตรายครับ
อื้อหือ
ได้นะขยับได้นะ
เดือดเลยครับเดือดเลย
สภาพนี้ก็สิ
ใส่สองโลขึ้นสามโล
ไม่กล้าเข้าไปใกล้ครับอันตรายครับเด็กเยอะ
อะจ้า
อันนี้มันจนมาเนาะ อยู่ฝั่งตรงข้ามไปเลย
อืม อยู่หน้า พอดีเลยครับ อื้อหือ
ไปจบเร็ว ตอนนี้ไม่ได้กินแล้วนะปุ๊บไม่ทันเลยเนี่ย ไปได้ game over เร็วนี่คือตรงยากที่ให้เหยื่อ ไม่เดือดเลย
ยังเดือด เดือดจัด
โอ้
เป็นน้ำมันขนาด อัตนูเสียวะ
ระวังนะครับปลาวิ่งไปขวาตัวนะวิ่งไปขวาตัวนะ ไปจะพี่เอ็มจบเร็ว
ยะ ใหญ่มากเลยนะ
นี่ไม่ให้กินเหยื่อไง เหยื่อกินเหยื่อ
เดือดสุดๆเลยว่ะ
แข็งอย่างเดียว
ตกออก สี่ร้อยห้าสิบกิโล คนสิบหกคน ยะ วัดกระเด็นเลย
หักหักหักถึงแค่หักหักเลย อัดอัด งัดอย่างเดียวเลย รีบรีบไปเลยไม่เดือด
มันจะมุตะโนตะโน
ตำหลอมนั่นก็กินเหยื่อของนี่ไง
กินอยู่เดือดอยู่สองเดือดอยู่แถวกังหัน
ตีไปก็เหนื่อยปั่นเนี่ยต้องรอนานหน่อย
ยะ ไหนตะหนูใส่วะ หมวกขาวมั้ง ถือว่า
ผมจริงๆเด้อ มีเรื่องของกลุ่มลองกินรถดีๆนะนี่เขากินเหยื่อ
เอ้า ตะหนูบ่กินวะ
ใส่
จื้อ งัดลอย
ใส่ล่างเขาโลหลัง
งัดกระเด็นเลยอ่ะ
ลงไปจบเลยกินตัวเล็กก่อนนิดนึงเนี่ย นี่ถึงมาสามครึ่งโลเอง อ๋อ
ร่วง
ตายโลสามโล
อืม เบ็ดร่วงลงน้ำ
ขาดเปลี่ยนคันเลยครับขาดเปลี่ยนคันเลยปลาใครดูไม่รู้นะครับเดี๋ยวคนเลยครับ
ของปลาลงบ่อปลาลงบ่อแล้วนะ เออ ปลาลงน้ำ
ไอ้คอน้ำมาหิบเกิน
เพื่อแต่ปลาลงน้ำอะไรยืนเนี่ยแล้วตีลงน้ำเลย ถ่ายรูป ถ่ายรูปไง
เอาลงสามถามจริงเลย
แอนแอนถ่ายรูป
อ่าแล้วแล้วก็เบิดเวลาครึ่งแรกแล้วเนาะพี่น้อง
โอ้โห
รอบนี้ก็ขึ้นปลาก็ขึ้นหลายอยู่
ไซส์ ไซส์นี้ครับ
เล่นอยู่เล่นอยู่ขึ้นเลย
สวยสวยสวย
ครับขึ้นเลย
โทษนะครับ
จับได้เลยขึ้นเลยครับจับได้เลยขึ้นเลยครับ
หลังเดินนะครับ โอ้ยปลาไซส์สวยเลย
ดูนะครับตั้งปลาก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะเกินตรงนี้จัดไปแล้ว
อื้อหือ โอ้โห ตรงนี้ เยอะจัด
ถ่ายรูปด้วย
โอ้โห สุดยอดมากเลย โอ้โห
ของแท้
ของเจ๊
เออมันรู้ได้เดี๋ยวเขาไปตั้งไปข้างหน้าหมดเลย
โทษนะครับ อื้อหือ สุดจัด โอ้โห พี่น้อง โอ้โห ไม่ได้ถ่ายใกล้ๆเมื่อกี้ โอ้โห
ปลายยางหางขาดในตัวแรกอะของพี่อะแล้ว
เหรอ
ตี
ปลาดำ
ตียังไงก็กินแต่ว่า
อะไรตัวดำกินหมดเลย
นี่ ตรงหน้าได้เป็น นี่เลย
อ๋อเขา
เขา
ยกตัวยก
นี่ขนาดนี้ตรงที่
เขาโยนนี่ใกล้ๆนี่
ตรงที่ให้เหยื่อนี่ไม่ต้องดึงเลยเนี่ย
หืม
ใช่
ไซส์รุ่นนี้เลยพี่น้อง
โอ้
ฮะ
ตะตะคริวขึ้น
นี่ตรงข้ามแล้วเนี่ย
ไม่กินไกลเลยนะกินไม่ไกล
เออตอนแรกผมคิดว่าตรงแถวๆนี้จะไม่มีตัวเนี่ยจะให้มันช้าๆเนิบๆหน่อย
โอ้
นี่คือหางขาดแล้วตัวแรกอะแม่งลงไปเอาลงไปเอาลงไปเอา
ใช่ครับ
หาได้กู
โอ้โหกันเลย
เออ เหนือ
ที่สุด
เอาละครับพี่น้องเหลืออีกร้อยห้าร้อยห้าสิบโล
เหลือร้อยเก้าสิบโลครับ
โอ้ร้อยเก้าสิบ
เหลือร้อยเก้าสิบโล แถมที่มันจะเข้าเนื้ออยู่ มันจะเข้าเดี๋ยวเอา เหลือร้อยเก้าสิบโลครับอันตรายเนาะเบ็ด
ร้อยเก้าสิบกิโล
มานั่งตรงนี้ดีกว่านั่ง นั่งนี่มันได้แบบ
<laughs> เอา เอาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ครับเอา หลบหลบหลบกลัว กลัวเบ็ด ไอ้ยา นี่หนูโดนแล้ว หนูโดนแล้ว โอ้ยหลุด โอ้ย โอ้ยร้อยเก้าสิบกิโล เอ้ย แต่ดู โอ้ย
คุณตาคุณตาไปไหน
พี่โน้ตโดนแล้วเอาเอา พี่โน้ตโดนแล้ว งัดครับงัดครับโอ้ขึ้นอีกแล้ว ใสสวย สวยเลยครับ โอ้ เออพี่น็อตตัวใหญ่ไหม มีไซส์ไหม
อะไรอ่ะปึ้งปังปึ้งปัง
อืม อย่าเอ้ยจะดูเอาแล้ววัดอีกวัดอีกวัดอีกวัดซ้ำ เอ้ยเอ้ย ไหนอะ ไหนคิมอะ โอ้ย พี่น็อตเอาอีก เออ โอ้ยกินเลิกไปเลยมั้งครับ โอ้ยเอาอีกแล้ว จ้า หลุดเมื่อกี้เอาอีกแล้ว อืม เฮ้ยโอ้ยเอาอีกครับโอ้ โอ้ยหลุด อืม เดี๋ยวดู ปึ๊บ เอาไหมเอาเอา วัดอีกวัดอีก อีกรอบ โอ้ยโอ้ยสิรุดเลยตะนุ
เรียบร้อยพัน
โอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อุ้ย โอ้ย
จะงัดไงนะ ตีดูปลาให้หน่อยตกน้ำแล้วน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูอยู่พี่
ยังไงไปอยู่ตรงนู้นตั้งนานแล้วนะเนาะ ทำไมอ่ะ ขาด
ฮึด
ไอ้ตามันจบแล้ว
ไอ้ ยะ วัดซ้ำครับตนุวัดซ้ำ นั่นแหละอยู่แล้ววันที่นี่ อยู่แล้วครับอยู่แล้ว อยู่แล้วครับอยู่แล้วเอ้า ยกยกยก อย่ายอมแพ้ ยกยกยกโอ้โอ้หักอีเอา โอ้ยคันเบ็ดหักเลย โอ้ยกินปลาแพงแล้วทีนี้ โอ้ กินปลาแพงแล้ว โอ้ย เสียว อันนู้นครับนี่ เอาตัวนี้ ตัวนี้เลยครับนี่
ค้าง
อ๋อ อุ้ย นี่ถือปลาเขาอีกฟัง
พี่พี่พี่ครับขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วขึ้นแล้วหยุดตีนะครับพี่ตีแล้วครับหยุดตีแล้วครับพักเบรกก่อนครับ
พอพอพอหยุดตีหยุดตี
ตีนะครับหยุดตีนะครับ
ถือเสยไปที่นี่เอาเลย
โอ้เบลเลอร์เองตัวเนี้ย
ฮะ
โอ้เบลเลอร์เลยตัวเนี้ย
โอ้ยตะหนูกินปลาแพงแล้ว โอ้ใบสัน
ไม่หันไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร <laughs> ใบสัน โอ้ตัวนี้ใสสวย
เออตัวนั้นน่ะ
สีมั่ง
ตี
สีอัพ